สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแชร์ประสบการณ์การรักษาปลาเบื้องต้นกันครับ เนื่องจากช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อย แล้วก็อาจจะทำให้ปลาเกิดอาการป่วย ซึมเศร้า ตกเลือดได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆ มาแชร์วิธีการรักษาปลาเบื้องต้นกันนะครับ พอดีปลาผมตัวหนึ่งมีอาการตกเลือดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สังเกตนะครับจะมีเลือดออกตรงเหงือกนะครับผม ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ปลาทองจะพบบ่อยมากครับ อาการตกเลือดเนี่ยครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้ยาตัวไหนรักษานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้ยาตัวไหนในการรักษาปลานะครับ ง่ายๆเลยคือใช้ตัวนี้ครับก็คือยาเหลืองนั่นเอง สรรพคุณมันก็อย่างที่บอกนะครับ ป้องกันปลาซึมเศร้าตัวเปื่อยตกเลือดนะครับผม ดูจากฉลากได้เลย นี่ครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากครับก็จากฉลากก็จะบอกว่า ตู้ขนาด 20 นิ้วใช้ปริมาณ 2 ช้อน 24 นิ้วจะประมาณ 3 ช้อนผมจะขึ้นให้นะครับว่าตู้แต่ละขนาด ใช้น้ำประมาณกี่ลิตรนะครับผม เดี๋ยวเปิดดูข้างในกันครับว่ามีอะไร ก็จะมีเป็นยาเหลืองนะครับก็จะมีช้อนตัก ตัวนี้ครับ ให้เนี่ยครับแล้วก็จะมีกันชื้นครับข้างใน ส่วนตัวนี้ผมใส่ประมาณ 3 ช้อนนะครับ สำหรับตัวนี้รักษาตัวนี้นะครับ ตอนใส่น้ำก็อย่าใส่ปริมาณมากเกินไปนะครับ ให้กับพอตัวปลาว่ายน้ำได้ก็พอนะครับไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ แล้วก็ใส่ออกซิเจนเข้าไปด้วย ตัวนี้ผมรักษามาได้ประมาณ 1 วันนะครับวันนี้วันที่ 2นะครับตัวนี้ น่าจะใกล้หายละผมว่าวันที่ 3 ก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับผมตัวนี้ โดยปกติผมจะสังเกตอาการของปลาที่อยู่ในบ่อนะครับว่าอาการเขาเป็นแบบไหนซึมไหมหรือว่าอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็บางทีก็ลองตักดูนะครับตักแล้วก็จับ พลิกตัวปลาดูครับว่าเขามีรอยแผลมีอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีรอยแผลหรืออะไรเงี้ยผมก็เอามารักษาอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับผม